กรมคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีการนำระบบคุมประพฤติมาใช้เป็นครั้งแรกกับเด็กและเยาวชน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้มีการจัดตั้ง สำนักงานคุมประพฤติกลาง สังกัด สำนักงานส่งเสริมงานตุลาการ กระทรวงยุติธรรม และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นับแต่นั้นมากรมคุมประพฤติมุ่งมั่นดำเนินงานที่มีคุณค่าต่อสังคมในการดูแลผู้กระทำผิดในชุมชน โดยการคุมความประพฤติ และการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ต่อมาได้ริเริ่มการสร้างเครือข่ายยุติธรรมชุมชน และนำกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์มาใช้ในสังคมไทย เพื่อสร้างบทบาทเชิงรุกด้านการอำนวยความยุติธรรมในชุมชน ความเป็นธรรมและเสมอภาคในสังคม เพื่อคืนคนคุณภาพกลับสู่สังคม กรมคุมประพฤติน้อมนำโครงการกำลังใจ โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับผู้กระทำผิด และได้เข้าเป็นสมาชิกโครงการ To be Number One อย่างเป็นทางการ อีกทั้งได้ยกระดับสู่สากล โดยริเริ่มให้มีการประชุมในระบบงานคุมประพฤติ และมาตรการแบบไม่ควบคุมตัวในภูมิภาคอาเซียนบวกสาม การประกาศใช้พระราชบัญญัติคุมประพฤติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้ภารกิจของกรมคุมประพฤติมีความชัดเจนและครอบคลุม ทั้งการคุมประพฤติและการแก้ไขฟื้นฟู ส่งเสริมการทำงานอย่างมีมาตรฐานและทันสมัย และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้เพื่อสร้างความปลอดภัยในสังคม อีกทั้งบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดให้กลับไปอยู่ในชุมชนได้อย่างปกติสุข การยกเลิกพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ทำให้การดูแลผู้เสพยาเสพติดมุ่งเน้นไปสู่การพัฒนาพฤตินิสัย จากอดีตสู่ปัจจุบัน กรมคุมประพฤติยังคงก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย การบริหารงานที่โปร่งใส และการพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพสูงสุด โดยมุ่งหวังสู่สังคมปลอดอาชญากรรม และให้โอกาสแก่ทุกคนในการกลับตนเป็นพลเมืองที่ดี ส่งเสริมผู้ถูกคุมความประพฤติที่ประพฤติตัวดี ให้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ด้วยทุนประกอบอาชีพ จำนวน เก้าพันสามร้อยยี่สิบสอง ราย โครงการสร้างฝันผ่านเส้นผม สตรีทฟู้ดสร้างอาชีพ ยกระดับงานบริการสังคมให้เป็นรูปธรรม นำนวัตกรรม เทคโนโลยี มาใช้เพิ่มโอกาสในการปฏิบัติตามเงื่อนไข ด้วยการรายงานตัวทางไกล บูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมอย่างแท้จริง ผลการดำเนินงานตามภารกิจของกรมคุมประพฤติปัจจุบัน มีผู้ที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติในงานสืบเสาะและพินิจจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คดี ผู้ถูกคุมความประพฤติจำนวน สามแสนแปดหมื่นหกพันสี่สิบสอง คดี โดยผู้กระทำผิดในคดียาเสพติดจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คดี และได้มีการแก้ไขฟื้นฟูและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภายใต้โครงการต่างๆได้แก่ โครงการใจพร้อม โครงการสานสัมพันธ์น้องพี่ เสริมพลังต้านยาเสพติด โครงการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ถูกคุมความประพฤติระยะเวลา สิบห้า วัน โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมระยะยาว หกสิบ วัน โครงการป้องกันการเสพซ้ำ และโครงการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาแบบกลุ่มสำหรับผู้ถูกคุมความประพฤติ จำนวน เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่ง คดี มีผู้ถูกคุมความประพฤติติดอุปกรณ์ อี เอ็ม จำนวน ห้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย และมีอาสาสมัครคุมประพฤติจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า ราย กรมคุมประพฤติ ยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม และโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ สามสิบสาม ปีแห่งการสร้างโอกาส คืนคนคุณภาพ กลับสู่สังคม